สวัสดีค่ะ คนกินเส้นกลับมาแล้ว วันนี้เราจะมา react วิดีโอถึงพริกถึงขิงไปดูกัน
สวัสดีครับผมตั๊กนมัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงวันนี้เฉา ยาวเป็นเส้นแน่นี่ครับเฮียแหลมถูกต้องนะฮะนี่ครับแนะนำก่อนครับนี่คือเฮียแหลมครับเจ้าของโรงงานก๋วยเตี๋ยวตาเพียว
ครับครับครับ ครับ ครับ อ่า ครับ
ตาเพียวเลยนะเฮียทำขนมจีน
ครับ
ไม่เหมือนที่อื่น
เราโม่ข้าวเองเราไม่ได้ใช้แป้งสด
ข้าวในประเทศเนี่ยเหรอ
ครับข้าวในประเทศนี่
เฮ้ยเจ๋งอันนี้เจ๋งเลยข้าวในประเทศไทยเลยนะ
อ่า ใช่ครับ
เริ่มต้นเลยอันนี้คือกระสอบข้าวนะ ลุย
เทเลยเทไปเลย
รออยู่นานแล้ว
<laughs> ประมาณ100 นึงอ่ะ
100 กระสอบ
เออ
แล้วเครื่องโม่ อันนี้คือตัวโม่ใช่ไหมเฮีย
แล้วก็ ใช่
อันนี้ยังไม่โม่เขาเครื่องนี้โม่
ใช่
โม่แล้วออกไหนเฮีย
นู่นออกเนี่ยเดี๋ยวลงถังนี้แหละเนี่ย
ยังกับขนมโก๋ โหดูดิขาวเลยนะ
แห้งมันถึงจะดี
อันนี้ถือว่าแห้งไหม
แห้ง
ลองขยี้ดูครับโอ้โห นี่ เป็นผงนี้เลยนะ
แล้วไม่เหมือนก็ไม่เปียกน้ำเท่าไหร่นะ
โอ้ ทานหน้าได้ไหม
<laughs>
ประเด็นคือจากตรงนี้ไปนี่คือแป้งที่พร้อมจะไปทำเป็นขนมจีนแล้ว
ใช่ออกแรงอ่ะ
กว่าได้แป้งมันต้องมานั่งกดมีเอ้ยให้มันเป็นเส้นออกมา
ใช่
ไอ้นี่ไม่ต้อง
แล้วมันไม่เหมือนเลย
เขาโรงงานเยอะมาก
อันนี้เครื่องนี้นานยังเฮีย
ก็จะเป็น10 ปีแล้ว
โอ้โหอันนี้มันคืออะไรฮะเฮียท่อน้ำ
ตอนนี้เป็นไอน้ำอยู่ข้างในเนี่ยนั่นป่ะ
โอ้ยเส้นสวยมากเลยข้างใต้นี่เป็นน้ำหมดเลยเฮีย
บอกแล้ว สวยบอก
เป็นน้ำหมด
น้ำเปล่าๆแต่เป็นน้ำ
แล้ว
น้ำเปล่าๆเอาไอมาต้มน้ำให้มันเดือด
อันนี้ก็บอก
แปลว่าเตาเผาอยู่ข้างนอก
ใช่อันนี้
ผมมีเตาเผาอยู่หน้าบ้าน
ใช่ครับ
ได้
นั่นคือเตาเผาก็มานี่เลยฮะระบบมา
ใช่มา นี่เลย
ยาวมาเลยเฮ้ยมันอย่างนี้เลย
เฮ้ยมันอย่างนี้เลย
นี่มีเครื่องตัดเส้นอย่างดีเลยครับเจ๋งอ่ะ
น่ารักอ่ะ
นี่คือถ้าไม่ตัดเนี่ยคุณจะได้เส้นขนมจีนที่ยาวที่สุดในโลก
อันนี้ อยากสุดเลย
เปิดพัดลมทำไมอ่ะ
<laughs> นี่ เปิดเป่าให้มันเย็นก่อนเพราะว่าถ้าเกิดไปแบบจับมาใหม่ๆแล้ว
ถ้าตอบว่าผมร้อนได้ไหม
อยู่ได้นานแค่ไหน
2 วัน
2 วัน
เอาแค่2 วัน
เอาความชัวร์
ที่ส่ง15 บาทแล้ว
ส่ง15 บาทเท่านั้น
กิโลละ15 บาทได้ข่าวว่าเฮียมีแม่บ้านทำข้าวอร่อย
นี่ดู
แน่
เอาเลย <laughs> เอาไป
งั้นไปเลยครับไปชิมเมนูกัน
เห็นเธอว่ะ
ครับมาถึงช่วงต่อยอดครับต้องบอกว่าเฮียแหลมส่งมือดีมาครับเป็นคุณแม่บ้านที่คุณจ้อยนะฮะ
ค่ะ
ไปแล้วครับอันนี้ก็พริกแดงจินดาเลยนะครับ
นิดหน่อย พริกแดงจินดาค่ะ
เผ็ดได้นะครับคุณจ้อยครับเพราะว่าเรากินเผ็ดทุกคน
<laughs> พริกป่นด้วยนะคะ
ครับ
ค่ะ
ใส่น้ำปลาร้าไปแล้วน้ำตาลนิดหน่อยค่รับ
ใส่น้ำตาลนิดหน่อยคะ
ก็เหมือนจะทำน้ำยำไว้เลยเนาะใช่ไหมครับตัวปลาทูนะครับ
ใช่ค่ะ อืม
เข้าเครื่องกับน้ำปลาแล้วหอมแดงมันขึ้นมามีน้ำปลาร้านัวๆนิดหน่อยนะเส้นเปื่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ทำง่ายนะทำง่ายนะ
มีน้ำร้อนอยู่นะ
โอ้โห โอ้ยจานใหญ่ แบ่งกันกินนะ
ป่น
พริกป่นน้ำปลาเอาเลยครับใส่มะนาวหน่อยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อมันออกแนวยำนิดนึงเนาะ
พริกป่น
ดูดน้ำน้ำเริ่มแห้งแล้วครับ
เดี๋ยวนะคะ
แค่นี้ก็อร่อยแล้ว
ใช่ค่ะ
ใช้ได้จบเลยฮะเอาละสองอย่างแค่นี้เส้นเนี่ยมันเล็กแล้วมันนุ่มไม่มีกลิ่นหมักที่แบบคุ้นเคยมีกลิ่นหอมๆของความเป็นเส้นข้าวบอกได้ไหมฮะ
0806431188 ค่ะ
อันนี้ของโรงงานใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
โทรมาได้เลยนะครับนี่ขอลาไปก่อนขอบคุณมากครับคุณจ้อย
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ใครที่สนใจก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะ 0806431188 ไปแล้ว